เหรอ ตกลงเป็นยังไงบ้างอะกล้า
เรื่องโควิดนะ ฉันไปตรวจมาแล้ว ฉัน ฉันไม่ได้ติดเชื้อ
เฮ้ย จริงเหรอ ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
จากผลการตรวจนะ ไม่ได้ติดเชื้ออะไรหรอก เป็นแค่ไข้หวัดธรรมดากับอ่อนเพลียน่ะ ก็คืออาจจะหักโหมร่างกายหนักไปหน่อย อะไรทำนองนี้หรือเปล่าครับ เอ่อ ก็ไม่นะครับ อ๋อ เมื่อวานก็เพิ่งวิ่งฝ่าลม ฝ่าฝน ตากแดด ไงล่ะ ฝึกซ้อมทุกวัน จริงๆด้วย สำหรับอาการก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรมาก ก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอ และก็สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงนี้ คือเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่น่าเป็นห่วง ค่าฝุ่นนะเพิ่มมากขึ้นทุกวันเลยนะ แล้วก็พยายามใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วย แล้วก็อย่าไปตรงถนนที่มีรถเยอะๆกันแล้วกันนะครับ
โอเค นายก็ไม่ได้เป็นอะไรเนาะ ดีแล้ว นึกว่าจะตายซะอีกอะ เฮ้ย ทำไมไม่ไปหาหมอเร็วๆล่ะ ถ้าแบบนี้ถ้าเป็นจริงๆ มันแพร่เชื้อคนอื่นเขาลำบากนะรู้ไหม รู้หรือเปล่าว่าโรงเรียนต้องปิด ต้องมีคนเดือดร้อนอะไรมากมาย เพราะว่านายคนเดียวเลยอะ โอ้ย อีบ้าเอ้ย
ฉันผิดเองล่ะ ฉันขอโทษนะ
ทีหลังน่ะไม่ต้องพยายามอะไรขนาดนั้นก็ได้ รู้แหละว่าเก่ง ถ้าไม่คิดถึงคนอื่น คิดถึงตัวเองบ้างก็ได้ ถ้าตายไปก็คงทำอะไรที่อยากทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ก็จริงอะ ขอบใจนะ
อืมเรื่องอะไรเหรอ
ก็ขอบคุณที่เข้าใจ
ฮะ อะไรอ่ะขนลุกชะมัดอ่ะ คนเรามันต้องปรับตัวกันทั้งนั้นนั่นแหละ เข้าใจมะเข้าใจมะ นายน่ะอย่าลืมโพสต์บอกโรงเรียนด้วยล่ะว่าไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ อย่าลืมนะ เข้าใจนะ จากนั้นกล้าก็โพสต์ผลตรวจ แล้วก็ได้ขอโทษขอโพยทุกคน ทุกคนก็สบายใจขึ้นเยอะ ไม่นานนัก โรงเรียนก็กลับมาเปิดเหมือนเดิม ส่วนกล้าก็หายซ่าไปเลย ก็แบบนี้แหละนะ ทุกคนเองก็มีเรื่องต้องปรับตัว ใช่ ปรับตัว เพื่อให้ใช้ชีวิตในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างมีความสุข